Lions gonna come.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมกำลังเดินทางไปมุโรโตะนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับ วันนี้ผมมีเพื่อนคนไทยอยู่ที่โคชินะครับเป็นพี่นะครับ ชื่อว่าพี่หยก เขาขับรถให้ผมอยู่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หยกอ่าพี่หยกอยู่ที่โคชินานหรือยังครับ
อยู่มาประมาณสองปีแล้วครับ
สองปีเนาะแล้วก็พี่หยกครับวันนี้เราจะไปไหนกันนะครับ
เราจะไปโมรุโตะครับ
โมรุโตะอ๋อโมรุโตะเนาะ
ครับ
ที่ได้ยินข่าวว่าที่โมรุโตะเนี่ยจะเป็นจุดพิเศษนะครับ เขาจะพากันออกไปเดทกันอยู่ที่นั่น
เอ๊ะจริงเหรอ
ในประวัติใช่ครับผมอ่านเมื่อวานเขาบอก
อ๋อครับ
เขาแล้วก็บางคนเนี่ยเขาก็เขาก็เอ่อเอ่อไปขอแต่งงานกันที่นู่นเลย
อืมอันนี้คุณจะขอผมแต่งงานเหรอ
ยัง อยู่แต่งงานกับผมนะรู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ
บ้า
มีการเปิดเอ่อกีฬาโอลิมปิกด้วยเนาะพี่เนาะที่โตเกียว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เลยเป็นวันหยุดยาว
นะอืม อ่า
ที่ญี่ปุ่น ก็เลยมีโอกาสได้เจอกัน
อ่า
ครับ
ดีมากเลยนะครับ
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive.
โอ้โห ในที่สุด แต่วันนี้คลื่นใหญ่มากเลยนะครับทุกคน <laughs> เออ นี่ไงพี่ เลี้ยวขวา ว้าว ทุกคน สวยยังเลยอ่ะ โอ้โห ครับทุกคน ตอนนี้พวกเรามาถึงแล้วนะครับ มุโรโตะเคป
ใช่ครับด้านหลังเราก็จะเป็นมูโรโตะเคฟนะครับแล้วก็จะมีชายหาดอยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวเราจะพาไปเดินเดินชมรอบๆกันครับ
ครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ พวกเราจะขึ้นไปภูเขาแล้วก็จะถ่ายวิวที่สวยที่สุดในจุดละแวกนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
ขอบคุณครับ
Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world.
หลังจากที่ผมได้ลงน้ำไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ ที่นี่ครับผม
อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับ สถานที่หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับวัดทางพุทธศาสนาสักอย่าง อืมเรา
ธรรมชาติเรื่องธรรมชาติเนี่ยต้องยกให้กับญี่ปุ่นนะครับ เขียวตลอดทาง
I'm coming home, Savannah.
เขียวตลอดใจ
We'll never be alone, Savannah.
อันนี้เวลาที่เข้าวัดญี่ปุ่นนะครับ เขาจะทำกันอย่างนี้
อ่าอย่างแรกก็คือล้างมือ
ล้างมือ
สองข้างนะครับ
ข้าง
จริงๆต้องบ้วนปากด้วยนะครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ เราไม่ควรทำนั้นดีกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะอืมขอข้ามขั้นตอนนี้ไป
อืม
แล้วก็ล้างมือซ้าย ล้างมือขวา แล้วบ้วนปากแล้วก็ล้างไม้นะครับ
อืม
แบบนี้ครับอืม
ล้างมือซ้าย ล้างมือขวา แล้วก็ปัก
แล้วก็อ่าใช่แล้วอ่าใช่
Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all.